เติม ยู ซี คิดถึง Gas Top Up ถูกคุ้มเติมไวปลอดภัยแน่นอน ช่องทางการติดต่อแฟนเพจและ ไลน์ อย่าลืมแอดด้วยนะคะ Gas Top Up ช่วงนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นด้วยนะ กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะ ซึ่งในวันนี้นะคะ วันที่หนึ่งสิงหานะ ก็มีของเข้ามาใหม่ถึงสองชิ้นด้วยกันนะคะ เป็นในทางด้านของปืนจานนะ มาในรูปแบบกล่องนะคะ กล่องสุ่ม อันนี้พักไปก่อน <laughs> เดี๋ยวขอดูสถานการณ์ก่อน ในวันนี้เนี่ย HUKEE จะมาสุ่มในส่วนของเบ็ดเตล็ดนะคะ กล่องละ สามสิบ ยู ซี เท่านั้น ในกล่องเนี่ยก็จะมี skin ปืนมินินะคะ แล้วก็ชุดผึ้งมิ้ม มีแบบถาวร เจ็ดวัน สามวันนะคะ แล้วก็หนึ่งวัน ก็คือของเช่านั่นเองนะ ชุดมันน่ารักมากๆเลยนะ เดี๋ยววันนี้จะมาสุ่มในงบ สามพัน ยู ซี อีกแล้วนะคะ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันใน ราคา สามพัน ยู ซี เนี่ย จะ ได้ถาวรหรือไม่ ก่อนที่จะไปทำการสุ่มขอกำลังใจหน่อยนะ ฝากไปกดไลค์นะคะ ที่เพจ HUKEEHABA แล้วก็ทาง Gas Top Up G A S T O P U P จำง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิป แล้วก็ปักหมุดตรงคอมเมนต์นะ ตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นด้วยนะคะ แปดพันหนึ่งร้อย ยู ซี เพียงแค่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น มีจำนวนจำกัดนะ ไป เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการสุ่มกันเลยนะคะ รอบที่แล้วนั้น ที่ทำการสุ่มไปนะ พอสุ่มทีละ หกสิบ มันออกเลยเว้ย เดี๋ยววันนี้HUKEEจะเริ่มจาก หกสิบ กล่องเลยนะคะ ใจจริงไม่อยากสุ่มทีละเยอะๆเลย เพราะว่ากลัวว่ามันจะออกก่อน หกสิบ <laughs> แต่ประสบการณ์ที่เราได้ร่ำเรียนมานะคะ <laughs> ที่เราได้เจอเจอมาทำให้เรารู้ว่า สุ่มทีละนิดมันไม่ได้เลย ไปแล้วนะ หนึ่ง สอง เอ้ย เอ้ย เลือกกล่องถูกไหมเนี่ย หกสิบ กล่องนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย ยู ซี ไป อะไรวะน่ะ มีแต่หัว กับปืน โอ้ย เดี๋ยวเรามาดูชุดกันก่อนเลยนะคะ โอ้ย น่ารักมากเลยทุกคน ชุดผึ้งมิ้ม มีดอกไม้ด้วยนะ ดอกไม้ตรงแขน <laughs> มันจะพึ่งก็พึ่งไม่สุดไง มันเป็นออกแนวแบบแฟชั่น มาดูสกินปืนกันนะคะ มินิใช่ไหม มินิได้มาแล้วนะ มีรูปดอกไม้ด้วยนะคะ ตรงที่ถือเห็นไหม ตรงด้ามจับ ได้อยู่ สุ่มไปแล้ว หกสิบ กล่องนะคะ มาสุ่มกันต่อเลย อีก สี่สิบ กล่องนะ เดี๋ยวเราจะลองทีละนิดบ้างนะ ห้า หกสิบห้า นะคะ หัวถาวร เจ็ดสิบห้า แล้ว อืม กลืนน้ำลายเลย ดังอึก แปดสิบ นะคะ ฮะ ยังไม่มา ทีละกล่องดิ ฮะ ทีละกล่องหัวถาวรมา แปดสิบเอ็ด นะ แปดสิบสอง อะไรวะเนี่ย แปดสิบห้า อีก สิบห้า กล่องนะคะ เดี๋ยวมาดูชุดกัน ตอนนี้ระยะเวลาชุดใส่ได้เดือนกว่าแล้วนะ <laughs> โอ้ย ท้อแท้ อีก สิบห้า กล่อง ห้า กล่องนะ ไป โอ้ โพสสักหนึ่งรอบ เดี๋ยวสุ่มเสร็จแล้วจะบอกอะไรให้ฟัง ที่กดใช้ท่านี้บ่อยๆเนี่ย ไม่ใช่อะไรเลย เดี๋ยวจะบอก อีกสิบกล่องสุดท้ายนะคะ ไปเลยนะ สิบกล่องนะ
Okay.
สาธุ ไม่ได้ สามพัน ยู ซี ได้ชุดเช่ามาใส่ สี่สิบเจ็ด วันนะคะ หัวถาวรได้มาสามอันเลยอะ อืม ทำไมเขาไม่ขะกัน บางชุดก็แบบหัวนี่ไม่ยอมออกชุดออกนะ เมื่อเช้า ด้วยความที่ว่า เราก็ทยอยสุ่มทุกวันอยู่แล้ววันละสิบ ยู ซี ใช่ไหมคะ แล้วเผอิญ <laughs> เช้านี้กดสุ่มสิบ ยู ซี ไป มับเข้าให้ แน่ ได้ชุดแดง ผมนี่อึ้งเลย ลุกขึ้นยืนตะลึงงังเลย ใจจริงเนี่ย อยากได้กระเป๋าเว้ย อยากหากระเป๋า เออ แล้วดูของที่ได้ นี่ สองชุด เอามาทำเพื่อ กลับไปดู อี พี ที่หกกับแปดนะคะ ว่าHUKEEเสียชุดแรกไปทั้งหมดกี่ ยู ซี ทำไม เอ๊ะ หรือว่าเรารีบสุ่มไปวะ ใช้อีกอะ ใช้ให้มันคุ้มค่ากับที่ได้มานะคะ สองชุดนะ <laughs> เออ โอเคค่ะ วันนี้ สามพัน ยู ซี ไม่บรรลุเป้าหมายนะคะ ได้แค่หัวกับสกินปืนมินิชุดได้มา สี่สิบ กว่าวัน ก็ใส่ได้ไปประมาณ หนึ่งเดือนกว่านะคะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย เจอชุดน่ารักเปล่า
น่ารักมากๆเลยครับน่ารักมากๆเลยครับ
เธอเธอชุดน่ารักเปล่า
โคตรน่ารักเลยโคตรน่ารักเลย
ท่าอะไรวะเนี่ย
ขอเคลียร์หน่อยจะไปไหนขอเคลียร์หน่อยไม่ได้เหรอได้เหรอเธอ
มินี่อยู่ไหนวะ อหย่างวะน่ะ
เคลียร์หน่อยไม่ได้ใจร้ายจัง
ปั่นเร็วจัง